มาถึงเรื่องต่อไปทุกท่าน พี่โน็ตนะฮะ พี่เด๋อนะครับพี่เป็ด
ขออนุญาตนิดได้ไหมไปเคลียร์กันข้างนอก
ครับ เดี๋ยวยัง
เอออย่าเพิ่งครับ
ให้ดูภาพนี้ก่อน
ครับ
นี่คือ 5 หนุ่มหล่อ ของวงการต้องขอบอกว่าผมได้มีโอกาสนะฮะช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาได้สัมภาษณ์หลายคน
ครับ
แล้วก็ได้เห็นภาพคลิปเนี่ย ในเน็ต แล้วก็มีความรู้สึกอยากจะแชร์ทุกท่านเห็น นี่คือ 5 หนุ่มหล่อที่หลายๆคนบ่นว่าหล่อมากจริง
ครับ
ดูคนแรกก่อนนะครับ ดูคนแรกก่อนยีวอนบุชบอมนะครับ ให้อโนตดูดีๆยีวอนบุชบอมเนี่ยเป็นอดีตนักกีฬานะครับ ซึ่งนะฮะเป็นชาวเยอรมันนั่นเองหล่อไหมครับ
นี่คนเดียวกันใช่ไหมฮะ
นี่คนเดียวกัน
ครับ
เป็นผู้หญิงครับทุกท่าน
ฮะ
บ้า
นี่เหรอ
เป็นผู้หญิงฮะ
แล้ว
ผู้หญิง
เขาได้ตัดสินใจศัลยกรรมแปลงเพศเป็นชาย แล้ว
เอ้า
แล้วก็เอา
ก็เปลี่ยนชื่อเป็นบาเลียนบุชบอม
เดี๋ยวขออนุญาตถามได้ไหมแล้วมันไปเอามาจากไหนมาเพิ่มเหรอไอ้ตัดทิ้งมันง่ายแต่มาต่อเนี่ยมันยาก
ในที่สุด มันมีวิวัฒนาการแล้วมาเป็นเรื่องแบบนี้
เออ หล่อ
โอ้ย
นะฮะ
ด้วยแพทย์หล่อด้วยแพทย์ครับ
หล่อด้วยแพทย์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเหมือนป่าต๊อปอะป่าต๊อปที่มา
เฮ้ย
รายการเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเป็นไงพี่
อาทิตย์ที่แล้ว ปาต้องผ่านแล้วนะครับ
ผ่านแล้วครับ
ผ่านแล้วอกออก
ฮะ
แต่ไม่ได้บอกอยากเป็นแมนแต่รู้สึกว่ามันคับอกคับใจเวลาใส่เสื้อผ้ามันไม่สะดวก
อ่า
ก็เลยว่าเพราะนมเนี่ยอกเขาใหญ่
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
ไม่เขาสร้างกล้ามเนื้อได้ขนาดนี้เลยอะ
ขนาดนี้เลยเล่นเวททุกวัน
เฮ้ย
เออ
นี่ผู้หญิงเหรอเนี่ยผู้หญิงกันนั่นน่ะ
ผู้หญิงครับ
ผู้หญิงครับผู้หญิง
มันขึ้นยากมากเลยนะ
ของนี่ก็มีแต่ไม่ผ่านะฮะ
อ๋อนี่เก็บไว้ก่อนครับผม
อันนี้ชอบ
แล้วมี วันนี้มีอีกคนนี้มาดูป่ะผมเคยอ่านข่าว
ครับ
ที่เขาเป็นผู้ชายมีขนหน้าอกเฉยเลย จากผู้หญิง
ครับ
มีไหม1 ใน 5นี้ป่ะ
เดี๋ยวดูคนต่อไปนะครับลอเรน
ครับ
เร็กซ์ แคมรอนช่างภาพนักเขียนนั่นนี่เนี่ย
ว้าว
และนักรณรงค์เพื่อชาวข้ามเพศชาวอเมริกันแนวการทำงานของเร็กซ์มักจะทำภาพ
นี่ผู้หญิงเหรอเนี่ย
portrait ที่โชว์สรีระที่ผ่านการแปลงเพศเพื่อนำเสนอมุมมองทางศิลปะแนวคิดที่แตกต่างมาดูภาพ before เลยก่อนที่เขาจะแปลงหน่อยดีกว่านี่
นี่
ว้าว
โอ้โห
โอ้โห
อดีต
พี่โน เดี๋ยวเป็นไงล่ะจากนี่กลายเป็นอ่ะนี่
นั่น
เป็นไงสุวรรณภูมิชิดซ้ายไหม เป็นไงครับอ่ะเดี๋ยวครับ
เดี๋ยวว่าไงครับ
โอ้โหแปลกมากเลยงง งงประเทศไทยต้องโดนชนกันแล้ว
เอาละ ต่อมา Catastrophe หรือ Rocco Kayatos นะครับเป็นแรปเปอร์นี่นะโปรดิวเซอร์เพลงฮิปฮอปชาว
ครับ
นี่ผู้หญิงเหมือนกันเหรอเนี่ย
อเมริกันเป็นผู้หญิง
น่ารักน่ารัก
ซึ่งเป็นหนุ่มข้ามเพศคนแรกๆที่บุกเบิกวงการฮิปฮอปเหมือนกันนะครับ
ใช่คนนี้มั้ง
แล้วดูภาพผู้หญิงหน่อยได้ไหม
มาดูภาพ before ก่อนหน้านี้
บีโฟฮะ
ที่ผมพูดถึงนี่
นี่ นี่เดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวเขาไปเอาหนวดมาจากไหนอะเครามาจากไหนเนี่ย
เขากินฮอร์โมนแล้วมันก็ขึ้น
อ๋อนะฮะ
นะ
ไม่แต่ตอนเป็นผู้หญิงก็สวยเนอะตอนเป็นผู้ชายก็น่ารัก
สวย
เท่อะ
เท่ไหม
เท่มากครับผม
ผมกำลังคิดถ้าเกิดคุณแปลงเพศจะเป็นยังไงนะจ๊ะ
ผม <laughs> อย่าดีกว่าครับมาเถอะ
เดี๋ยวว่าไง
ไม่อยากคิด
ผมแปลงผมไปสนามหลวงแน่นอนนะ
โอ้โห
ยืนต้นมะขามเลยแหละ
เป้าหมายนะ
คือไปออกกำลังกายครับผม
อ๋อค่ะค่ะ
อ๋อ
ต่อมาคนที่สี่ทอมัส
ให้ตายที่มึงคิดว่าไปออกกำลังกายไอ้หน้าแมวเว้ย
ต่อมาโทมัสบีตี้ครับเราเคยนำเสนอไปเมื่อไม่นานมานี้กับผู้ชายตั้งท้องนี่แหละครับคนแรกของโลกโด่งดังเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาตอนนี้เขามีลูก3คนแล้วนะ
ครับผม
นี่คือผู้หญิงใช่ไหมเนี่ย
ครับ นี่ตอนนี้ด้านขวาเนี่ยด้านซ้ายนี่ก็คือตอนนี้เป็นผู้
ด้านขวาเนี่ย
ก็ผู้หญิงแล้วฮะ
ครับผู้หญิงครับ
ทำไมอะทำไมถึงตั้งท้องอะเขาอยากมีลูก
ก็คือ นี่คือก่อนหน้านี้ต้องขอบอกว่าเขาเนี่ย เป็นผู้หญิง
ครับ
แล้วเขาแปลงเป็นผู้ชายแล้วแต่งงานกับผู้หญิงคือเป็นผู้หญิงเลยแต่เขาอะเป็นเหมือนทอม
ใช่ อ่า
แต่ผู้หญิงอะไม่สามารถมีลูกได้เขาก็เลยตั้งท้องให้
ฮะ
อ่า
เขายังมีรังไข่อยู่ไง
ครับผม
อ๋อแล้วเรื่องอีก
มีมดลูกอยู่
นางงามนางงาม
อย่างที่จะมาก็ไปหาเอาอะไรอย่างเงี้ยเหรอหมายถึงว่าไปดีลธนาคารเอา
หาเอา
อ่าหมายถึงว่าไปหาเจอกันอะไรเงี้ย
คือไปดิวธนาคาร
ธนาคารอสุจิอย่างเงี้ยเหรอคะที่จะตั้งท้อง
อสุจิอ่ะ ใช่เขามีธนาคารอสุจิใช่ไหม
ประมาณนั้น อ๋อ
เป็นนางงามฮาวายนะครับทุกท่าน
เอ้า
นางงามฮาวาย
วาย ตลก
นางงามฮาวาย
ตลกไม่ชอบ
ทำไมครับป๋า
ทำไมฮะ
ฮาวาย
โอ้
ไงสุวรรณภูมิชิดซ้ายไหม
ปกติช้าแบบนี้เขาไม่ปล่อยกันขนาดนี้นะเนี่ย
ครับผม
ถือว่า ของจริงจริงนะ
เก็บไว้แล้วครับเก็บไว้แล้ว
ต่อมาอันนี้ผมว่ารุ่นของพี่ๆเดี๋ยวต้องรู้จัก
ครับ
แชสโบโนลูกสาวคนดังในวงการของซันนี่และแชร์นะฮะพออายุย่างเข้า 25 ปีแชสซิตี้
ครับ
ก็เปิดเผยอย่างชัดเจนว่าตัวเองเป็นเลสเบี้ยนและศัลยกรรมแปลงเพศเมื่ออายุ
โอ้
27 ก่อนที่จะดำเนินรอยตามพ่อและแม่ในวงการบันเทิงด้วยการลงแข่งรายการ Dancing with the Star อันนี้คือภาพล่าสุดก่อนนี่คือภาพก่อน
โอ้โหสวยด้วย
ตอนวัยรุ่นก็สวย
นี่ผู้หญิงเหรอนี่คนเดียวกันเหรอนะ
ลูก ของแชร์ไงลูกของแชร์และซันนี่
อ่า
นี่คือคนเดียวกันนะเนี่ย
ครับ
โอ้โหบ้าเปล่านะ
ไม่บ้าเขาบ้าที่ไหน
แล้วก็ทำยังไงวะน่ะทำไมเหมือนผู้ชายเดะเลย
สวยด้วยแพทย์ครับป๋า
เราต้อง
เหรอ
ใช่ครับ
ไปแปลงเป็นผู้หญิงกันแล้วล่ะเพื่อจะได้เจอเขา
โอ้ไม่ไหวแล้วพี่
เทรนด์ใหม่ปีหน้าไม่แน่โน็ตนะครับเด๋อแล้วก็อาเป็ดอาจจะลองแปลงดูไหมครับเป็น
ลองดูไหม
ให้กับใจกับใจเลยฮะกับใจ
โอ้โหถ้าผมแปลงนี่ผมนึกตัวเองไม่ออก
ครับ
เดินข้ามถนนนี่10 ล้อเบรกแตกมันยังหักหลบพ้นเลยนะลักษณะผมเนี่ย
ปกติอยู่ในวงการไม่เคยเล่นบทสาวประเภทสองหรือกระเทยเขาไม่เคยให้บทนี้เลย
นี่เป็น
เล่นกับผมเล่นอยู่
ผม ไม่ถนัดผมไม่เป็น ผมเล่นไม่ได้คือตั้งแต่เป็นเชิญยิ้มมาผมเล่นอยู่ชุดเดียวคือเป็นคนใช้คุณนายขาเมียน้อยค่ะนั่นเลยเดียว เล่นไม่เป็น
ครับ
ผมมันแมนขนาดนี้
เล่นได้ไหม
ผมเล่นอยู่ครับเล่นกับอาเป็ดอยู่ครับตอนนี้
ครับผม
เป็นสาวเพศสองปลอม
ปลอมตัวครับ
ใช่ครับ นี่เจโอเล่นี่ เจโอเล่
เจโอเล่ไหม
เจโอเล่
นั่นเล่นกับลูกพลับนั่น โอเล่กับลูกพลับคิดดูดิไม่พลับแต่ว่าพลับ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 เลยแล้ว ไอ้แจ็คเอ้ยดูดิ
เอาละครับ 7 โมงเช้า 50 นาทีพักกันแป๊บหนึ่งช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับเรามาคุยกับตุ๊กกันเต็มๆกันดีกว่าหญิงแกร่งอีกคนหนึ่งของวงการนะครับจะมาเปิดใจถึงก้าวต่อไป
ครับ
ที่มีแต่คำว่าทำเพื่อ ลูกเรื่องราวจะเป็นยังไงช่วงหน้าเรามาคุยกับตุ๊กกันครับพักกันแป๊บนึงครับ เอาละครับมาถึงช่วงนี้มาคุยกับน้องตุ๊กกันต่อดีกว่าน้องตุ๊กชนกวนันท์นะครับวันนี้ภูมินะครับกับแพรไม่ได้มาด้วย
ครับ
มาเดี๋ยวพาไปโรงเรียนค่ะ
อ๋อพาไปโรงเรียน
และภูมินอนอยู่บ้าน
อยู่บ้านแต่ก็ตื่นแล้วล่ะค่ะ
นะครับตอนนี้ถามเลยดีกว่าว่าชีวิตทุกอย่างโอเคไหมฮะลงล็อกแล้วใช่ไหม
ครับ
ก็ มันก็คงไม่ได้ลงล็อกไปซะทีเดียวค่ะทุกอย่างชีวิตของคนเราทุกคนมันก็ต้องมีอะไรไปเรื่อยๆทุกวันอยู่แล้วค่ะแต่แค่ว่าถ้าเรารู้สึกโอเคกับมันทุกวันมันก็โอเคอะไรเงี้ย
อืม เออ
ครับ
ใจมัน ทำใจได้ไงหมายถึงว่าในแต่ละวัน มันต้องดีขึ้นในแต่ละวันใช่ไหม
บางวันก็ไม่ต้องดีขึ้นก็ได้นะคะบางวันก็แย่ลงแล้วก็ใช้ชีวิตแบบไม่ได้ดีมากก็ได้แต่ว่าแค่ว่าเราเข้าใจกับมันอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างที่เกิดขึ้นถ้าเรายอมรับและเข้าใจมันก็จะโอเคทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ เพราะบางคนนี่ก็บอกนี่แกร่งมากเลย
ใช่ครับ
นะครับบางคนมันเหมือนกับมันถ้าไม่ไหวนี่คือเขา ถอดใจเลยนะใช่ไหมคือมันลงไปพับอยู่กับพื้นเลยแต่นี่คุณ
ด้วย
สู้
ก็ประมาณนึงแต่ก็ไม่ได้เหมือนกับไม่ได้แกร่งมากแต่ด้วยนิสัยมั้งคะเหมือนเพื่อนเคยบอกว่าเป็นคนเฉยๆอ่ะเป็นคนเฉยๆเหมือนกับว่าก็โอเคได้ได้ได้อะไรอย่าง
ครับ ครับ
ปีนี้ถือว่ามรสุมหนักเลยนะพี่นะ
เงี้ย
เออ
พี่ตุ๊กเนี่ยโอ้โห
เป็นทอร์นาโดเข้ามาเลยล่ะ
ใช่ครับ
นะเป็นทอร์นาโดเลยล่ะนะว่าวางแผนในการใช้ชีวิตต่อจากนี้ไปและการเลี้ยงลูกไว้ยังไงครับ
ครับผม
จริงๆแล้วตุ๊กก็ไม่ได้มองว่าเป็นมรสุมนะก็คือจริงๆแล้วถ้าเราไม่มองให้มันเป็นปัญหามันก็จะไม่เป็นปัญหาอะไร
ฮะ
อ่า
อย่างเงี้ยวางแผนยังไงจริงๆแล้วก็ใช้แผนเดิมวางแผนในการเลี้ยงลูกใช่ไหมคะ
ฮะ
ครับ
ใช้แผนเดิมที่เราเคยวางร่วมกันระหว่างคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ใช้แผนเดิมที่เรา
อ่า
plan มาตั้งแต่แรกก็ทำไปเหมือนเดิมค่ะ สิ่งที่ทำก็คืออยู่กับปัจจุบันอันนี้มัน
ครับ
อ่า
จะง่ายสุดมันจะง่ายกับทุกคนในโลกเนี้ยค่ะถ้าทุกคนอยู่กับปัจจุบัน
ครับ ครับลูกทั้งสองเลี้ยงยากไหมครับพี่ตุ๊กครับ
ก็เขาก็พูดกันว่าแบบนี้คือโอเคไม่ยากมากอย่างน้องแพรก็จะเลี้ยงง่ายมาก
ครับ
อ่า
แต่เขาก็จะติดตุ๊กตอนเด็กๆอย่างภูมิก็โอเคไปกับคนอื่นเล่นลันลาได้แต่
ครับ
อ่า
ก็จะเขาก็จะยังไม่นอนยาวนี่คือตื่น
ครับ
อ่า
ทุก3 ชั่วโมงจนถึงปัจจุบัน
ตีสองตีสามก็ตื่นขึ้นมาด้วยเหรอ
ก็อย่างเงี้ยสมมติอ่ะ2 ทุ่มอีกทีก็5
จริงเหรอ
ทุ่มอีกทีก็อ่ะตีหนึ่งตีสองอีกทีก็ตีห้าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะทุก3
ครับ
ชั่วโมงเราก็จะยังไม่ได้ยาวยังไม่ได้พักยาว
อย่างนี้ไม่มีปัญหากับการทำงานของเราด้วยไหมคือตื่นมาแล้วมันจะเพลียไหมตัวคุณเอง
อืม
ก็คงนอนเยอะๆก็คงดีกว่านี้แต่ว่าก็มันก็เป็นไปอะค่ะก็อึดๆเอาอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงไม่นานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ คนไหนเหมือนแม่นะครับตอนนี้
อ่านิสัย
ไม่รู้ว่าก็เหมือนผสมนะคะแต่ก็คนก็ชอบพูดว่าน้องแพรวเหมือนตุ๊กแล้วก็น้องภูมิเหมือนพี่บ๊วยดูจากอย่างเงี้ย
เออ
แต่ก็ผสมผสมเนาะ
เออ เวลาเลี้ยงลูกนี่เลี้ยงแบบไหนแบบฝรั่งแบบไทยมีแนวทางไหม
เลี้ยงแบบเลี้ยงตามเซนส์ของเรามากกว่าค่ะบางอย่างก็ผิดบางอย่างก็ถูกแต่โดยรวมแล้วก็คือ
ครับ
ชอบที่ให้ลูกอยู่กับแบบ ธรรมชาติจริงๆอะค่ะเหมือนกับจริงๆแล้วมนุษย์เราก็เกิดจากธรรมชาติเนอะก็ให้เขาก็อยู่กับสิ่งเท่าที่มีในบ้านไม่ต้องไปหาซื้อไม่ต้องอะไรค่ะ
ครับ อ่า
ครับ
ครับ
แต่อย่างแบบเท่าที่เราตกลงก็อย่างของเล่นเราอาจจะไม่ต้องเล่นของเล่นพลาสติกเยอะเนอะไม่ต้องเล่นของเล่นสำเร็จรูปเขาจะได้เปิดจินตนาการกับของที่มีอยู่รอบตัวเขา
ครับ ได้ข่าวว่าตอนถ่ายรูปโดยเฉพาะถ่ายรูปลูกๆเนี่ย
อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
จะค่อนข้างจะมีปัญหากับที่โรงเรียนใช่ไหมเพราะว่าโรงเรียนเนี่ยจะเหมือนไม่อนุญาตให้อย่างแม่นี่ชอบอินสตาแกรมมาก
ใช่ครับ ชอบเล่นมากพี่ตุ๊กนี่
อัปเดตทุก 15 วิคุณผู้ชม
ผมกดไลค์ตลอดเลย
ไม่เชิง
นาทีนึงแล้วกัน
โอ้ยจริงเหรอน่ารักมาก
จริงครับพี่
พี่ตุ๊กอัปเดตแล้วเราจะเห็นลูกไงแต่ปรากฏเหมือนโรงเรียนเขาไม่เหมือนจะไม่ให้ถ่ายรูปหรือ
ฮะ
ก็
ไม่สนับสนุนยังไงฮะ
แนะนำว่าไม่ทำก็ดีกว่าซึ่งจริงๆแล้วเราก็เห็นด้วยเพราะว่าโลกของเด็กมันก็ควรจะเป็นโลกของเด็ก
ครับ ครับ
จริงๆเราคิดง่ายๆว่าอะไรที่ไม่ใช่โลกของเด็กก็ไม่ควรทำ
ครับ
และการที่เราถือกล้องเนี่ยเด็กเขาก็จะ action เนอะ action แล้วเขาก็จะเห็นกล้องแทนที่เขาจะได้
ครับ
concentrate กับสิ่งที่เขาเล่นอยู่หรือสิ่งที่เขาสนใจอยู่
ครับ ครับ
มันจะได้อยู่ในโลกของเขาแล้วเด็กนี่เขายัง dream อยู่อะค่ะเขายังฝันเขาอยู่ในโลกของฝันแล้วมันมีเรื่องของกล้องมามันก็ acting อะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือไม่ใช่แค่อินสตาแกรมนะครับพี่บูดี้
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
โดนคุณครูของน้องแพรวดุด้วยเรื่องที่
ยังไงนะเรื่องอะไร
คือ <laughs> พี่ตุ๊กเนี่ย ร้านเขาอยู่หน้าโรงเรียนใช่ไหมครับ
มี
ครับ
แล้วเขาเนี่ย
คาเฟ่อยู่ตรงข้ามโรงเรียนแต่
ใช่แล้วเขาเนี่ย
โรงเรียนอะไรฮะ
โรงเรียนปัญโญไทยค่ะแต่ว่าตรงข้ามโรงเรียนเนี่ยมันไม่ได้เหมือนโรงเรียนอื่นที่ใหญ่ๆตรงข้ามโรงเรียนก็เหมือนแค่บ้านตรงข้ามกันอะ
อ่า อ่า
อ่า
มันเป็นแค่ถนนเล็กๆ
ใกล้ๆกัน ร้านพี่ตุ๊กแล้วพี่ตุ๊กเนี่ยชอบคุยกับลูกค้าเสียงดังมาก
ครับ ครับ
จนครูของน้องแพรวเนี่ยต้องเรียกไปดุแล้วก็ไปว่าเลยครับไปเตือนเลยครับ
เตือนเตือนก็ลูกค้าชื่อซอหมีอย่าง
ฮะ
อ่
เงี้ย
โอ้โห
า ดอกหูขนาดนั้น
โอ้
หาซอฟ
คนนี้แหละเสียงดังสุด
ก็เป็นคน
ฮะ
อ้าวมีลูกเป็นคนเสียงดังตุ๊ก
ครับ
อ่า
ด้วยเป็นคนชอบพูดเสียงดัง
ครับ
ครับ
ยิ่งเวลาใส่อารมณ์เพลินไปเรื่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆเพื่อแข่งกับอีกคน
โอ้โหอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนเลยแล้วก็
ประมาณนี้ ใช่เป็นแนวร้านอาหารสุขภาพค่ะ
ครับแต่ที่โรงเรียนเองเนี่ยเขาคอนเซ็ปต์ของคืออย่างไรเด็กต้องกลับคืนสู่ธรรมชาติเหรอครับ
เราเชื่อว่า
ได้ข่าวให้เล่นกับดินด้วยอะไรยังไงฮะ
ประมาณนั้นค่ะคือไม่ใช่เล่นของเล่นมีแค่นั้นนะคะของเล่นมีแค่
ครับ
ดินทรายแล้วก็ไม้คือวัสดุที่มาจากธรรมชาติมันน่าจะเข้ากับคือเด็กเขาเพิ่งโตเขาเพิ่งเติบโตแล้วเขาเพิ่งมาจากธรรมชาติสัญชาตญาณดิบของเขาเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
ทุกอย่างจะถูกกระตุ้นได้เต็มที่ใน5 ขวบปีแรกถ้าเราให้เขาอยู่กับธรรมชาติเยอะๆทุกอย่างมันจะเต็มที่อะค่ะกับพื้นฐานที่เราจะฟูมฟักแล้วต่อจากนี้ไปเขาก็จะไปต่อเองอะไร
อยู่กับธรรมชาติ
อ่ะเห็นน้องภูมิเนี่ยเขาดูหน้าน้องภูมิแล้ว
อย่างเงี้ย
ครับ
นึกถึงซูเปอร์สตาร์ไหม
เขาดูนะ ฮะ
จริงๆลูกผม
ซุปเปอร์สตาร์คนไหนพี่
ไม่รู้ดูหน้าน้องภูมิอ่ะ
ตีเนี่ยนะ
เออ
คุณเคยสังเกตลูกคุณไหมหน้าเหมือน
สังเกตคติมาก
ซูเปอร์สตาร์
ซุปเปอร์สตาร์เมืองไทยเนี่ยเหรอครับ
นี่เนี่ยแจ็คสังเกตไหมเหมือนใคร
ผม
เหมือนใคร
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ดูดีๆคุณไม่รู้สึกเลยเหรอ คุณไม่รู้สึกเลย
ไม่รู้สึกเป็นไอตีมาก
ทีมงานผมเนี่ยได้มีโอกาสนำภาพมาเปรียบเทียบนะครับผมได้เห็นเมื่อเช้านี้ผมตกใจมากเหมือน
ครับ
รู้ละ
กับพระเอกอันดับหนึ่งของเมืองไทยในขณะนี้นี่
โอ้คุกิมิยะ
ณเดชน์คุกิมิยะครับตอนเด็กฝั่งขวา
โอ้โห
นี่ณเดชน์จริงเหรอ
จริงๆตุ๊ก
ณเดชน์คุกิมิยะ
ฝั่งขวาคือณเดชน์
ไม่จริงอะดูยังไงณเดชน์ก็หลอกกว่า
โตขึ้นอ่ะเจ้าภูมิเนี่ยมีสิทธิ์นะ
พี่สิ
พระเอกอันดับหนึ่ง
โอ๊ยสาธุ
จริงๆ
หรือว่าณเดชน์โตมาจะเหมือนพี่บ๊วย
โอ้ณเดชน์เขาจะเปลี่ยน
ก็เป็นดาวตลกอันดับหนึ่งแหละ
อ๋อเป็นตลก
ไม่แน่นะ
ครับ
ยังไงก็ประสบความสำเร็จ
ครับผม
โงเ่เฮงดี
ณเดชน์น่ารักอ่ะ
ฮะ
เข้าเรื่องสปาอารมณ์ดีกว่า
ครับ
อ้าว
ฟังชื่อแล้วร้านผมก็ไม่แน่ใจมันคือสปาหรือมันคือสถานที่บำบัดหรือมันคือ
สปามันก็คือที่ที่ทำให้เรารีแลกซ์แล้วก็อันนี้คือเรื่องอารมณ์ตุ๊กก็คือสำหรับตุ๊กเนี่ยนี่คือทีมงานของเรานะคะ
ครับ ครับ
ก็อย่างเราเนี่ยเราก็กินอาหารบำรุงร่างกายใช่ไหมคะแต่จิตใจเราไม่ได้บำรุงอะแต่จริงๆแล้วเราอยู่บนฐานความคิดกันตลอดเวลาอย่างพี่วูดดี้ทำงานอย่างเงี้ยใช้ความคิดอย่างเดียว
ครับ ตลอด
ใช้ความคิดตลอดแล้วเราฐานความคิดแต่เวลาเราเจอปัญหา ทำไมทุกคนถึงแก้ปัญหาไม่ได้เพราะเอาความคิดมาแก้อีกอะแต่จริงๆแล้วกลับไปดูที่ฐานใจกลับไปดูที่ฐานใจแล้วสำหรับตุ๊กเองตุ๊กได้ใช้แล้วตุ๊กรู้สึกว่ามัน
ครับ
work สำหรับตัวเอง
อืม
อ่า
ตุ๊กรู้สึกว่าตุ๊กผ่านทุกอย่างมาได้หรือตุ๊กเข้าใจตัวเองและเข้าใจคนรอบข้างมากขึ้นนะคะอาจจะไม่ได้ยังไม่ได้ดีที่สุดตุ๊กเข้าใจเพราะว่าตุ๊กได้ลองทำเองพอได้ลองทำเองก็รู้สึกว่าสิ่งดีๆอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสรู้จักสัมผัส
ครับ
ครับ
แล้วก็เลยแบบเหมือนเปิดคอร์สกับเพื่อนๆขึ้นมาแล้วตุ๊กรู้สึกว่าทำไมต้องมีปัญหาแล้วต้องค่อยเข้าสปาอารมณ์ถ้าพื้นฐานจิตใจเราได้อยู่แล้วเวลาเจอปัญหาเราจะไม่ต้องวิ่งเข้าหาใครเลย
ว้านี่อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
เริ่มแรกเนี่ยที่ตุ๊กมีโอกาสได้ไปทำก็คือตุ๊กเจอทีมงานที่ทำด้วยกันเนี่ยที่ปายช่วงน้ำท่วมมาอยู่ที่ปายแล้วก็เป็นช่วงที่ได้ดูแลตัวเองพอดี
ครับ แต่ตอนนี้เปิดที่ไหนฮะตอนนี้เปิดที่
อาจจะไปเปิดคอร์สที่จันทบุรีค่ะ
อ๋อเดี๋ยว
โอเคครับ
จันทบุรี
ช่วงสุดท้ายของรายการเรามาให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับเอาละเดี๋ยวเราพักเคารพธงชาติกันแป๊บหนึ่งหลังเคารพธงชาตินะทางโมเดิร์นไนน์เราจะมีเพลงพิเศษ
ค่ะ
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยเราจะพักกันยาวนิดนึงแต่เดี๋ยวกลับมาเจอกันแน่นอนครับพักกันแป๊บหนึ่งครับ
ครับผม